นะ เฮ้ยคนดูเยอะมากตื่นเต้นอ่ะ สวัสดีครับทุกคน อันยองอันยอง ทุกคนทำอะไรกันอยู่อ่ะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยอย่ามองหน้าดิเขิน เฮ้ยขอบคุณดอกกุหลาบครับ เฟรนช์ฟรายสิบถ้วยเฮ้ยเอาดี คนตัวจริงนี่หว่า หมดแล้วครับเฟรนช์ฟรายปีหน้าเด้อ เดี๋ยวปีหน้าถ้าสมมติคือผมอะคิดอยู่ว่าผมอะชอบโปรเจกต์แบบขายของงี้มากเลยมันสนุกอะมาได้เจอคนด้วย แล้วมันก็ได้ได้คิดแบบได้คิด part แบบ business ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบสนุกมากเลย ไว้ถ้าผมมีไปไหนที่ไหนอีกฝากติดตามนะเดี๋ยวผมจะไปขายอีกผมอยากขายมาก เรียนอยู่ที่ไหนล่ะคะตอนนี้เรียนอยู่ ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ พี่อย่าสบตาค่ะหนูเขินเอ้า เป็นไงได้อีกให้พี่ใส่แว่นไหม จะได้ไม่มองหน้ากัน แป๊บนึงพาไปหยิบแว่นก่อนเดี๋ยวไปเรียกแว่นแบบ เขิน เอาแบบไหนอะ เอาแบบจิโก้ หรือจะเอาแบบแว่นดำ เอาแว่นดำแล้วกัน เผื่อไว้คาดด้วย ฟืบกลับมาแล้ว สวัสดีครับพี่การ เพื่อนหนูชอบพี่มากเลยครับขอบคุณครับทำไมไม่ให้เพื่อนมาดูอ่ะ ไม่ทันเลยค่ะงานหน้านะงานหน้า แต่หนูรักเลยเฮ้ยทำเป็นเล่น พี่หล่อมากค่ะโตไปหนูจะหล่อเหมือนพี่เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ทำงานหนักเหรอ เหมือนผมเลย ผมโคตรหนักอะคือผมจะบอกอะไรให้นะว่าคือช่วงนี้ผมหนักมากแบบไม่ว่าจะเป็น part งานที่แบบมี present ก็เยอะแล้วผมปีสามแล้วด้วยไงเดี๋ยวมันต้องคิดแบบ คิดว่าจะไปฝึกงานที่ไหนอะไรเงี้ย ทำดีๆค่ะมันใจนั่น น้องจะไม่มีงานอีกวันไหนคะอยากเจอน้องจริงผมก็อยากเจอทุกคนมากเลยอะ คือถ้าผ่านพ้นช่วงที่ผมแบบยุ่งๆหรือว่าแบบมีงานเยอะอะไรเงี้ยงานที่มหาลัยอะไรเงี้ย ไป เดี๋ยวผมจะพยายามไปเจอทุกคนนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะไม่ได้แบบเจอกันอะไรเงี้ยแต่ผมมั่นใจว่า ผมยังรู้สึกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วผมก็ยังอยู่ตรงนี้ เอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ แต่ว่าวันที่เก้าอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะผมมี Open House ที่ มหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมศาสตร์รังสิตนะ วันวันที่เก้าตอนเช้าประมาณน่าจะสิบโมงนะเดี๋ยวรอ confirm อีกทีคือผมยังไม่แน่ใจ วันนั้นพี่ลง มาเจอจิมมี่เดินถือของกลับบ้านพอดีตะโกนเรียกจิมมี่ไม่ได้ยินที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยผมขอโทษนะผมอาจจะ ผมชอบใส่ AirPods อะไรอย่างงี้มั้ง พี่พาพี่ริวกิมาไลฟ์อีกได้ไหมครับวันนั้นไม่อ่อนได้ครับแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะพอดีวันนี้ไม่ได้อยู่กับริวอะไรเงี้ย เอ้ยไอจิมมี่สวัสดีครับ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันคิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้อทุกคน จิมมี่ทำได้อยู่แล้วขอบคุณครับ เสียดาย Open House เก้าสิบไม่ว่างไป ไม่เป็นไรครับ ผมน่าจะไปวันเดียวนะผมน่าจะไปวันที่เก้าวันเดียววันที่สิบผมไม่ได้น่าน่าน่าจะไม่ได้ไป แต่ว่าถ้าสมมุติเดี๋ยวมีไปวันไหนอีกก็เดี๋ยวบอก ติดตามตารางน้องติดติดตามตารางน้องตามตารางงานน้องได้ที่ไหนหรอครับที่ ที่ อินสตาแกรม ได้เลยอุ้ยเฮ้ยพูดได้ป่าวะเฮ้ยฮ่าโจเมื่อจะอู้อ่ะอู้เอเอ่อม่วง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  ลงคลิป <laughs> ลงคลิปเยอะๆได้ครับได้ครับโอ้ย คือผมก็อยากลงอยู่นะแต่ผมแบบไม่ค่อยมีเวลาเลย แบบช่วงนี้อ่านหนังสือมากเลยแต่สัญญาเกี่ยวก้อยว่าถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติอ่านหนังสืออยู่แล้วว่างจะมาแบบแอบถ่ายคลิป แล้วตามีเสน่ห์มากโหพูดอย่างนี้ยายผมก็น้อยใจดี หยอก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  ไปเรื่อยมากเลย ที่มสวอ๋อแต่ผมไม่ได้เรียนมสวนะวันนั้นผมแค่ไปแบบทำงานกับเพื่อนเฉย ไปวันที่สิบเถอะนะทำไมอ่ะวันที่เก้าไม่ว่างหรอ คัดจมูกเป็นภูมิแพ้แหละใช่นิดหน่อย ช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้ก็ได้นอนแหละแต่ว่ายังไม่ได้แบบนอนเยอะมากพี่ไปเที่ยวโคราชไหมคะเอาพี่ริวมาด้วยโหอยู่โคอยู่โคราชเลยเหรอ จริงๆก็อยากไปนะโคราชโคราชมีแลนด์มาร์กอะไรบ้างอะโคราชคือหมูเด้งปะ เอ๊ะ หรือหมูเด้งอยู่ <laughs> หมูเด้งหมูเด้งอยู่ไหน จำผิดอะ final ช่วงไหนครับเดือนหน้าแหละ ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นนะบัดนี้เพราะว่าผมสอบเดือนหน้าแล้ว ผมเริ่มอ่านหนังสือแล้วว่าจะบ้าตาย พี่จิมมี่กินข้าวค่ะกินแล้วค่ะ ใส่เชิ้ตดำบ่อยๆนะหล่อละลายมากจริงเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ชอบเชิ้ตเอ้ยไม่ชอบเชิ้ตขาวเหรอทำไมต้องเชิ้ตดำอ่ะ อยากเห็นแบบจมจชุดนักศึกษาบอก อินกับอะไรอยู่ครับช่วงนี้ อินกับอะไรอยู่ครับช่วงนี้อินอยู่กับ หนังสือครับหนังสือแบบล้วนๆแล้วก็ presentation ครับช่วงนี้ present เยอะมาก ก็เลยแบบ ก็เลยได้เปลี่ยนแบบได้เปลี่ยนตารางชีวิตตัวเองเยอะมากเพราะว่าโดยปกติผมจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตชิลขึ้นใช่ปะแล้วก็มีออกกำลังกายเพิ่มขึ้นมาอีกตารางก็ต้องแบบ ตื่นเร็ว นอนเร็วตื่นเร็วนอนเร็วมีออกกำลังกายมีเรียน ช่วงนี้เลยไม่ได้ทำอะไรที่แบบเป็นงานอดิเรกเท่าไหร่เลย เช่นแบบดูหนังอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ทำเลย เหมือนช่วงนี้ผมกำลังอินกับอะไรที่แบบ grow up อะพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย แต่ชอบออกกำลังกายมากช่วงนี้แบบชอบตีแบด ฮะหมูเด้งเอาไม่ใช่เหรออยู่คณะอะไรครับเดินผ่านที่ท่าพระจันทร์ครับอยู่อยู่ <laughs> ชลบุรีเหรอขอโทษขอโทษ อยู่ เศรษฐศาสตร์อินเตอร์ครับโยคิดถึงสวัสดีครับพี่เฟิร์น ชอบมากอยากแต่งงานแล้วด้วยค่ะจิมมี่มาแล้วสวัสดีครับพี่ไอรีน ผมมาแล้วทุกคนไม่มา อ่า ทำไม TikTok เฮ้ยผมเพิ่งขึ้นมาแต่ผมกลับมาแป๊บเดียวนะคือเมื่อกี้ อยากให้ทุกคนดูว่าผมอะนั่งพีนั่งเตรียม present อยู่แล้วแบบสมาธิมันแบบน้อยลงก็เลยมาไลฟ์ แล้วก็คิดถึงทุกคนด้วย ยิ่งแบบไม่ค่อยได้เจอกันก็ยิ่งคิดถึงอะ น้องหอมแดงศรีสะเกษหอมแดง คืออะไร อ๋อแล้วผมก็มีเรื่องจะเล่าวันนี้ใช่ป่ะผมกลับบ้านมา ประเด็นคือผมอะ ไปเรียน แล้ววันนี้มันต้องใช้ iPad กับ MacBook เยอะมากแบบเขียนโปรแกรมควิดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ทำไปใช่ป่ะจน เหมือนแบตหมดแล้วผมก็ไปยืมสายชาร์จที่มออะไรเงี้ย แล้วผมก็กลับมาเอา MacBook กลับบ้าน แล้วก็ใช้เสร็จปุ๊บกลับมาถึงบ้านแล้วแล้วบ้านผมอะอยู่โคตรไกลมออยู่ห่างกับมอประมาณชั่วโมงครึ่ง กลับมาเสร็จปุ๊บ iPad หาย <laughs> ไม่มี iPad ใช้ จบกัน Jimmy J รีวิว T-pop หน่อยสนุกไหมได้ฟังเหมือนวิวาเปล่าเฮ้ยคือผมจำไม่ได้ว่า พี่เจแบบผมฟังเพลงอะไรบ้าง แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่า วงศิลปินไทยคุณภาพทุกวง ทุกวงทุกศิลปิน โคตรคุณภาพอะ คือแบบ คุณเห็นใน YouTube หรือว่าใน Spotify หรือฟังเพลงยังไงอะคุณไปเจอของจริงอะ มากกว่านั้นอีกอะมัน ทั้งแสงทั้งสีทั้งเสียงมันทำให้แบบ มันมากกว่านั้นอีกจริงๆอะบรรยากาศมันให้อะขนาดวันนั้นผมไปคนเดียวใช่ปะผมไปยืนอยู่หลังสุดสมมุติคนกองอยู่เป็นพันตรงข้างหน้าผมยืนอยู่นู่นอะหลังสุดอะ ผมยังขนลุกกับทุกโชว์อะ ซึ่งอันที่ผมประทับใจเป็นพิเศษก็จะมี มีตอนที่ ATLAS รวมกับ PERSES มี โฟร์อีฟ ให้วันนั้นมีอะไรอีกอะ ที่แบบอ๋อพี่นนทนนท์ พี่นนทนนท์คือแบบ ผมชอบอยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยไง เจอของจริงนี่แบบจะร้องไห้อะ คิดถึงรอยยิ้มน้องจิมมี่ขอบคุณครับ เกรดเศรษฐศาสตร์ปีนี้แอบนอยนิดๆเลยอะ ทำไมอะอ๋อมันยากอะไรอย่างเงี้ยหรอไม่ได้เจอนานมากใช่ ผมสวยมากใช้แชมพูแล้วประเด็นคือผมหล่อดิ ผมอะอืมแล้วอยากฟังเพลงนี้เลยอะ ใช้ของ ใช้ของแม่ครับประเด็นคือแม่ผมซื้อแล้วผมก็ใช้อันเดียวกับแม่ ใช้อันเดียวกับทางทางบ้านเลยแต่ผมจำไม่ได้น่าจะขวดสีม่วงๆอะครับไม่แน่ใจของแบรนด์อะไร ไปลืมไว้ไหนจะหาเจอใช่ไหมเนี่ยคือประเด็นคืออะไรรู้วะคนปกติแบบพวก iPhone หายอะไรเงี้ยมันจะมีไฟล์ My Phone ใช่ปะ แล้วอันนั้นอะผมดันแบบ ดัน ดันลืม เออ ลืมอะไรวะ login login แบบเมลเดียวกันอะมันเลยหาไม่เจออะ เจอของจริงโคตรฟินใช่ปะ โคตรอะ LYKN อ๋อใช่ LYKN ไลไล LYKN ดีมากคือผมชอบชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยแหละ อย่าพูดพี่ไม่ได้ดู ATLAS PERSES เลยหู ATLAS PERSES นะโอ้โหอย่างงี้ หมีเนยหมีเนยอยู่โคราชเหรอใช่ปะเนี่ยโมปะเนี่ย แต่ผมกลับมาแป๊บเดียวจริงๆนะทุกคนทุกคนอย่าคาดหวังนะ จะพูดคำว่าคิดถึงอีกครั้งก็ไม่เพียงพอสำหรับเออ พูดไป นั่นแหละก็เหมือนที่ผมรู้สึกนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะมีเวลาของเรา ผมเชื่องั้น ช่วงนี้ยิ่งยิ่งเป็นช่วงนี้นะผมยิ่งหมกมุ่นกับอะไรที่แบบหนังสือ แบบเตรียมตัวสอบเลยอะ มันทำให้แบบแต่ไม่เป็นไรผมจะกลับมาพร้อมกับร่างกายที่แข็งแรงขึ้น กี่ขวบแล้วคะยี่สิบขวบครับ แอตลาสเขาตึงจริงใช่ปะ ใช่ปะ แอตลาสเขาตึงแบบ ตึงมากๆอ่ะ เฮ้ยแอตลาส ผมให้เป็นวงที่แบบที่หนึ่งของผมเลยนะถ้าเป็นของ T-pop นะ PERSES main ใคร main พี่ปากี้ครับเอ้ยหรือว่าเราอายุพอๆกันไม่รู้อะแต่ว่าชอบมากอะยิ่งได้เห็นด้วยตาแบบตาตัวเองนะโอ้ย my god I love you when you touch me แป๊บเดียวของจิมมี่คือไหลไปเรื่อยๆคิดถึงนะครับมีกอบแป๊บเดียวก็ได้ครับแค่ได้แค่เห็นหน้าแป๊บเดียวคิดถึงไปสิบปีไม่จริงเอ้า <laughs> อย่าเพิ่งโตนะลูกสามขวบขวดตลอดไปแน่นอนครับสามขวดอยู่ตอนนี้ เวโปรตีนสามขวด โคราชที่เที่ยวเยอะเลยค่ะถ้าพาพี่ริว เฮ้ย ผมกลับมาปะ คือเมื่อกี้ผมตั้งเวลาล็อก TikTok ไว้อะหมายถึงว่าเล่นได้แค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ย ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว เอาเท่าสะดวกกับอะไรเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวจะบินไปหาแล้วนี่เฮ้ยจะกลับมาแล้วเหรอ เอาดีพี่แป้งโมปะเนี่ยคาดหวังเด้อ ตั้งใจขนาดนี้เอโรเรียน สาธุครับ ขอกำลังใจอ่านหนังสือหน่อยครับ เฮ้ยเพื่อนทำดีทำดีๆเป็นไงบ้างโบ๊ทเพื่อนรัก มาเป็นเอลิทด้วยกัน ATLAS number one yes ไม่เคยเจอใครเรียกพี่ปักกี้จริงเหรอ คือผมจำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่แต่ผมชอบเรียกทุกคนพี่อะ แอตลาสมีโชว์ที่โอเพนเฮาส์อะคือผมมาจำคือผมมาคุ้นๆว่าน่าจะเป็นวันเดียวกับผมหรือไม่รู้ว่าวันเดียวกันหรือไม่นะเอ้ยหรือไม่เฮ้ยหรือไม่เฮ้ยหรือไม่นะ แต่ผมอาจจะไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยเพราะผมอาจจะต้องกลับมาอ่านหนังสือ แต่ถ้าคิดว่ามีเวลาก็คงอยู่แหละ ขอเทคนิคอ่านหนังสือนะครับพี่ jimmyyjj อ่านเข้าไปครับผม เทคนิคไม่ค่อยมีแต่ว่าต้องอ่าน ไม่อ่านก็จะตกก็เลยต้องอ่าน แต่ส่วนใหญ่ผมว่าก็คงอ่านแบบ อ่านให้มีลูปของมันนะครับของผมเลยนะมันจะแบบไม่ใช่อ่านแบบยัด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 อะมันคืออ่านเท่าที่เราโฟกัสมันจะมี prime time ของแต่ละคนนะครับของผมมันจะเป็นแบบอ่านสักสามสิบนาทีพักห้าอ่านสักสามสิบนาทีไปเรื่อยๆ แอตลาสไลแคนอีกวันเอ้าจบเลย คือผมดันชอบแบบอยากดูแอตลาสไลแคนเนี่ยแต่ไดผมก็ชอบนะ ไปมอทอวันที่เก้าคิดว่าเจอครับผมเรียนคณะอะไรคะ เรียนเศรษฐศาสตร์อินเตอร์ครับ ทำไมจิมมี่หล่อจังเฮ้ยก็ว่าไป สบายดี โมปะเนี่ยไม่เห็นกลับมาหาเลย ดูเวย์โปรตีนสามขวดปะ เอ้ยแบรนด์ปะเนี่ย เอาเป็นว่าเป็นเวย์โปรตีนรสชาไทยอร่อยมาก กินแล้วแบบเหมือนชาไทยเลย รสชาไทยก็ต้องเหมือนชาไทยเออ อ่านแล้วตกทำไงพี่จิมโทษอาจารย์ครับหยอกหยอกหยอกอาจารย์ไม่ได้ดูผมอยู่ใช่ไหม <laughs> ต้องหาแบบวิธีการที่มันแบบเข้ากับตัวเราเฮ้ย อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะเมื่อกี้ ขอบคุณครับ อืมกลายเป็นใส่แว่นนี่ ผมก็คิดอยู่นะว่าผมชอบใส่แว่นมากเลยช่วงเนี้ย แต่ตอนนี้แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยอะ ห้ามมีกล้าม พี่ครับพี่ครับ ห้องน้ำไปทางไหนอะครับ ทางนู้น หรือว่าทางนู้น หรือว่าทางนู้น <laughs> ไม่มีหรอก มันไม่ได้แบบของผมผมไม่มีกล้ามอยู่แล้ว ไม่ได้ขึ้นง่ายขนาดนั้นมีแต่ไขมันตอนนี้ เอาอะไรไปมีอะ อย่าดูตีมาโลฮะโอ้ยผมไม่ได้เล่นเกมเลยดิช่วงเนี้ย คิดถึงลูกไม่ได้ไปหาเลยคิดถึงนะครับ ใช้โฟมล้างหน้าอะไรครับหน้าใสแท้ไม่ได้ใช้เลยครับใช้น้ำเปล่า แต่ช่วงนี้หน้าผมแบบมีสิวนะเห็นปะคือฟิลเตอร์มันอาจจะกลบอยู่นิดนึงแต่ว่ามันก็มีอยู่จุดสองจุด หนูไปร้านโทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์ขายคนข คนขายถามสเปคแบบไหนหนูตอบแบบพี่เออดี สุดยอดครับ ไม่ได้โทรศัพท์แถมโดนเจ้าของร้านไล่อีกต่างหาก อยากดูติ ก่อนจะโทษตัวเอง <laughs> เราโทษ <laughs> อยู่อุดรหรือเปล่าคะอยู่ในใจคุณนะครับ คิมิโนโตนิโอนิโนอิซึมานิปุจิโก ทำอะไรก็ทำเป็นคนดีพอลูกแน่นอนครับผมถูก ไม่เห็นเอาเสื้อ เอาไม่เห็นอะเอาเสื้อออกเฮ้ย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  สามขวดอยู่ครับไม่ให้เอาเสื้อออกอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ เดี๋ยวจะโดน ได้ Hi there how are you? Hi I'm good I'm good. ดูสิบขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่เห็นอะไรหรอกเบ้ หนูชอบพี่มากสุดขั้วหัวใจหุย I'm from Singapore Hi ครับ Good night from Thailand บ๊ายบายนอนละ Good night น่ารักขอบคุณครับ สวัสดีค่ะจิมมี่คนหล่อสวัสดีครับพี่คนสวย พักผ่อนเยอะๆอย่าเครียดสิวขึ้นใช่แล้วผมรู้เลยนะ ผมรู้เลยนะว่าที่ผมสิวขึ้นนะเพราะผมเครียดช่วงเนี้ย แบบพอมันเครียดสิวก็ขึ้นกรี๊ดว้ายครูหม่อนมา ครูหม่อนสวัสดีครับ ครูเราไม่ได้คุยกันนานมากเลยอะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันแบบ อ๋อแต่ล่าสุดเราเพิ่งเฮ้ยพูดไม่ได้ คิดถึงนะครู เอาไปเลยครับคุณหม่อน อย่าลืมนะครับ ใครอยากฟังแนวคิดดีๆ หรือวิธีการแก้ปัญหาหรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับชีวิต เชิญ ทางนี้ครูหม่อนครับครูหม่อน K R U M O N จุด acting ทางนี้เลยครับผม คือผมได้อะไรจากครูหม่อนเยอะมากอะ เชิเชิญชวนทุกคนครับ ไหน Under the Sea ที่นะขอคุยมามาดูกับมามาดูกับตาเนื้อตัวเองเคปะ เตรียมเข้าเศรษฐศาสตร์มทยากไหมครับ คือผมไม่รู้ของภาคไทยเป็นไง ภาคไทยมันน่าจะสอบแบบ น่าจะไม่ต่างจาก คณะอื่นๆอะไรอย่างงี้ว่าแบบพวกเก้าวิชาสามัญอะไรผมไม่ชัวร์ แกดแพดแต่ของผมมันภาคอินเตอร์มันตอนนั้นมันต้องใช้ แซท เอส เอ ที กับ เอส เอ ที อย่างเดียวเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ เคยโดนครูหม่อนให้ไปเต้นกลางสี่แยกไฟแดงหรือยังโหครูหม่อนก็ใจร้ายไป ลงคลิปบ่อยๆนะครับ คลิปพี่มีผลต่อการใช้ชีวิตของหนูมาก รับทราบเรื่องครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปอ่ะนะ อีก two minutes ทำไมถึงเข้าเศรษฐศาสตร์ล่ะครับ ถ้าให้พูดถึงคณะผมเหรอ คือตอนแรกอะ ผมพูดจริงๆว่าตอน มัธยมอะผมยังไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับการเรียนขนาดนั้น ซึ่งสองคณะที่ผมอยากเข้าแบบ ก็คือ บริหารกับเศรษฐศาสตร์ใช่ปะแต่พอตอนแรกอะเหมือนคะแนนมันก็ใกล้ถึงบริหารแล้วแต่ว่า รู้สึกว่าแบบ เออติดเศรษฐศาสตร์แล้วมันก็มีความขี้เกียจอยู่ถ้าตอนนั้นนะ ถ้าตอนนั้น ก็เลยรู้สึกว่าแบบเข้าเศรษฐศาสตร์ก็ได้ซึ่งผมก็พอรู้แบบสายเศรษฐศาสตร์มาบ้างว่าต้องเรียนอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยผมคงชอบแหละแต่พอเข้ามาจริงๆก็ก็ชอบอยู่แต่ก็ไม่ได้ชอบแบบขนาดแบบขนาดหู้ อะไรเงี้ย โอเคสองนาทีโอเคปะ พี่จิมมี่ตัวจริงหล่อมาอุ้ยสวัสดีครับพี่ปิว อยู่มหาลัยมอทอครับ อยากให้จิมมี่พาทัวร์มอทอคือเอาจริงๆว่าถ้าใครมาหาผมหรือมาที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จะรู้ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากมันอบอุ่นมากเลยแหละ มันแบบเดินไปไหนก็แบบ ก็สุดทางของมอแล้วอะ ฝากบอกพี่ริวกิไปไลฟ์ในช่องด้วยนะคะได้ครับได้ครับ ตอนนั้นเล็งแค่มอทอเลยเหรอครับใช่ครับตอนนั้นเล็งแค่มอทอเลย อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อน จะทำให้ไปต่อได้ไกลเคไหมสามขวด รับทราบครับ พาไปไหว้วัดพระแก้วแทนเฮ้ยละไม่นานมานี้ผมเพิ่งไปถ่ายแบบกำแพงวัดพระแก้วเอง ก่อนไปพี่ของเพลงแจ้หน่อยค่ะเพื่อนพี่อกหัก เพื่อนพี่คนเดิมชัวร์ ทำไมยังอกหักอยู่ ผมรักพี่ไม่มากพอหรือไง แต่ก็เข้าใจได้ครับการอกหักอุ๊ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรบูโน่มา มองไม่ทันอ่ะขออีกทีได้ไหมหยอกหยอก
พี่ โทษที
เพื่อนพี่ขอทำท่าตะเบ๊หน่อยครับ
ว่าเนี่ยหนูสั่งไปตั้งหลายรอบแล้ว
อยากเข้ามาทำเหมือนกันเลยครับแต่เป็นบริหารครับ เฮ้ย ขอบคุณครับหุยแว่นโคตรโก๋อะ
มาของผม
เพื่อนพี่หลายคนอกหักทุกคนอ้าวเป็นงั้นไปอีก เพลงที่ผมชอบสุดของพี่แจ้นะครับก็คือเพลงนี้ ฟังเกือบทุกวัน ปิดเทอมยังครับยังเลยครับ ปิดเทอมเดือนหน้านี้เอ้ย ปลายธันวาครับปิด ไปเลยทุกคน วันนี้คงพอหอมปากหอมคอ เราน่าจะได้คุยกันประมาณพอสมควร ผมไปรับใช้ชาติต่อแล้ว อืมเศร้าอ่ะ เดี๋ยวต้องไปแบบเตรียม present ละ First our program is primarily a non-contributory initiative meaning all migrants worker can access free โห แล้วผมต้องพูดเยอะมากพรุ่งเนี้ย อ้าวเพิ่งมา อ่ะต่อเวลาให้อีกสองนาที <laughs> สวัสดีครับจิมมี่ขอบคุณครับ เอาเพลงนี้จบแล้วกัน ง่ายดิ เพลงนี้สามนาทียี่สิบ เพลงนี้สามชั่วโมงยี่สิบสามนาทีโอเค ตอนมปลายเรียนรอดอไหมครับ เรียนครับ ผม เอ้ยผมเชียร์ให้เรียนนะ เอ้ยไม่ใช่เชิงเชียร์หรอกแต่มันสนุกอะ หมายถึงว่าถ้าไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย สองนิ้วก่อนไปหน่อยพี่จิม เห็นปะ ทดเวลาบาดเจ็บ เฮ้ยพูดเป็นบอลเลย งั้นเปิดวนร้อยรอบ พี่ไอรีนทำดีๆ
มีแฟนฉันแค่วันเดียวมันจะได้พี่
เพิ่งมาเหมือนกันขอสี่เพลงได้ไหม ดื้อมากเลยอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดื้อ <laughs> อะไรวะเนี่ย จิมมี่วันนี้ดื้อแบบใส่ไข่สองฟอง ก่อนจะไปฝากบอกทุกคนว่า Good night นอนหลับฝันดีเยอะๆ เข้าใจบอ วันก่อนผมฝันเห็นงูด้วย ช่วงนี้ผมฝันฝันอะไรแปลกๆเยอะมากเลย ไม่รู้เพราะว่านอนหลับไม่สนิทหรือว่าเครียดหรืออะไร ฝันแต่อะไรก็ไม่รู้อะ ฝันเห็นงู แล้วผมกลัวงู แต่ผมก็นอนกับมันนะสุดท้ายอะ ฝันถึงจิมมี่ก็ฝัน ดีอะปะอืมทำเป็นเล่น มีอะไรแปลกเท่าแอคเขียวไหมอืมน่าคิด <laughs> หยอกหยอกหยอก มา deep talk ตอนดึกอีกสิชอบชอบ จัดให้ครับผม ในฝันเรามักทำอะไรที่ไม่คาดคิด เออ ผมรู้สึกเหมือนกัน ว่าถ้าสมมุติในฝันอะ ผมจะทำอะไรที่ชีวิตจริงผมคงไม่ทำอะ แบบคือตอนเด็กๆอะผมฝันตกตึกบ่อยมาก ฝันว่าแบบอยู่ๆก็ตกจากที่สูงอะแล้วก็เฮ้ย ตื่นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นอนต่อ ผมจำได้เลยผมเคยฝันครั้งหนึ่งคือแบบ ฝันว่า เดินชนประตู แล้วคือฝันเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงตอนผมประมาณป หก ผมไปญี่ปุ่นใช่ปะ แล้วทีเนี้ย ผมมาเป็นเด็กสุดในในตอนนั้นไปทัวร์แล้วผมก็เป็นเด็กเล็กที่สุดอะแบบอายุประมาณป หก แล้วเนี่ยหัวหน้าไกด์เขาก็แบบน่ารักไง ผมก็เลยแบบไปขอถือธง เออเนี่ยผมจำได้เลย ตอนเด็กกับผมอยากเป็นหัวหน้าทัวร์ด้วย ผมก็เดินถือธงถือธงถือธงใช่ปะแล้วตอนนั้นอะเป็นแบบ ทุกคนก็จะรู้ใช่ปะว่ามันเป็นแบบพวกเรียกว่าอะไรอะ ตื่นกี่โมงกินข้าวกี่โมงล้อหมุนกี่โมง ตอนนั้นคือเวลาล้อหมุนเก้าโมง ผมก็นี่ไงครับ ถือธงต่อกันยาวๆสูงๆ จะพาทุกคน ผู้โดยสารทุกคนออกจากโรงแรม ผมก็ถือธงนำเลยตอกแตกตอกแตกอ่ะไม่เห็นภาพตอกแตกตอกแตกตอกแตก มันเป็นประตูของโรงแรมที่ผมคิดว่ามันเป็นประตูแบบ เลื่อนเลื่อนอย่างนี้ เลื่อนแบบ เออเรียกว่าอะไรอะเซ็นเซอร์แล้วก็เปิดออก ผมก็เดินเลย หัวหน้าทัวร์เดินนำหันหลังดูลูกบ้านแล้วก็หันกลับมา แล้วผมก็แบบตอนเด็กๆติดบ้าพลังวิเศษไงก็ทำท่านี้ พอคิดว่าประตูมันจะเปิดที่ไหนได้มันเป็นประตูแบบ ประตูแบบต้องผลักอะ ผมก็ตรงเข้าไปเลยตรงเข้าไปปึ้ง หัวโขกร้องไห้ตามนั้นครับผม จบข่าว ไปครับทุกคนฝันดีกู๊ดไนท์ราตรีสวัสดิ์ครับผมจากเรื่องเล่าจาก jimmyyjj bye bye ก่อนจะจากกันจะบอกทุกคนว่าคิดถึงนะมั่ว ไปแล้วเด้อ